เรากำลังจะเข้าเขต ECA zone นะ เข้าช่องยิบรอลตาร์ครับ <coughs> เราจะถึงพรุ่งนี้เช้านะ ครับ เพราะยุโรปเขาก็ เริ่มบังคับใช้แล้ว ต้องใช้น้ำมัน low sulfur นี่ก็เรียก ECA zone นะ เราเครื่องไฟเครื่องจักรใหญ่ boiler นะ เราจะใช้ low sulfur ในเขตตั้งแต่ นอกกิบรอลตาร์เข้าไปข้างในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะทั้งนั้นเลย สเปน อิตาลี มอลตา แถบทั้งถึงตุรกีเลยฮะ ตอนนี้เราวิ่งรอบอยู่ที่เก้าสิบห้า pressure น้ำมัน เอฟ โอ ตอนนี้เป็น เอฟ โอ อยู่นะ pressure อยู่ที่ สิบกิโลแล้ว สักพักก็จะลงแล้วเป็นน้ำมัน gas oil ก็จะ นี่ engineer เรากำลังไปเปลี่ยนสับ วาล์วอยู่ ตรงหัวเรือเรา อ่าน draft ได้ประมาณนู่นสิบสามเมตรนะ เรา จะถึงที่ช่องยิบรอลตาร์ครับพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าครับ ตอนนี้ เข้า จะเริ่มเข้า ECA zone นะประมาณตีสามนะ เข้าใจผิดตะกี้นี่ว่า มันถึงตั้งเมื่อคืนนะ นี่เรือหลายลำครับกำลังวิ่งสวนเข้าไปออกไปข้างนอกฮะน่าจะวิ่งข้ามไป อเมริกาโน่นแล้ว เที่ยวหน้าคาดว่าเราก็น่าจะรับ หลังจาก discharge สินค้า ถ่านโค้กที่เมอร์ซิน ตุรกีเสร็จแล้วเราก็น่าจะรับ ปูนซีเมนต์แถวนั้นนะ แถว ตุรกีหรือไม่ก็กรีกแถวนั้นน่ะมาส่งที่ อเมริกาอีกรอบหนึ่งไงเราจะผ่านตรงนี้นะ คาดว่า น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> น่าจะเป็นปูนนะเที่ยวหน้าก็ นี่หลังจาก ทาสีกันสนิมแล้ว รอบแรกอะ เมื่อวานนี้มีคลื่นซัดหัวเรือมามันก็จะมี สีแดงเนี้ยสีสนิมยัง บางจุดที่ ทาไม่ทั่วถึงก็จะแดงๆอย่างนี้นะฮะ เราน่าจะนู่นแหละออกจาก ยิบรอลตาร์นะจะได้ทาสีรอบสองนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะรับน้ำมันทั้งวันนะพรุ่งนี้เช้านะ เราจะรับน้ำมัน gas oil เป็น diesel oil สี่ร้อยตันนะ เราจะรับเสบียงแล้วก็ มี spare part นิดหน่อยอะที่นี่นะ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เรือตอนนี้เรือเรามาถึงที่ Port Gibraltar แล้วครับ เราจะ วิ่งเข้าไปใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะเป็นประเทศโมร็อกโกครับเนี่ย ด้านขวามือของเราเนี่ยนะมีภาษาอาหรับิกอยู่บนภูเขาเนอะนะ เราจะมารับน้ำมันกันนะที่ช่องยิบรอลตาร์นะ นี่เป็นเมืองของประเทศโมร็อกโกฝั่งนี้นะ เราวิ่งออกมาจาก นิวออร์ลีนส์วันที่สิบห้า เดือนที่แล้วใช้เวลาวิ่งก็ วันละสิบห้าวันสิบหกวันนะ ด้านซ้ายมือเนี่ยยังไม่ เห็นตัวเมืองเลยรีบๆหน่อยนะ เป็น เมืองยิบรอลตาร์ ของประเทศสเปนนะ หรือของ ยู เค ไหม เราจะ มาทิ้งสมอรับน้ำมันนะสี่ร้อยตันนะดีโอนะ เราจะเช้าแล้วนะ ตอนนี้เวลา ตีสี่แล้วตีสี่กว่าแล้ว เราน่าจะถึงประมาณเจ็ดโมงเช้านะ บ่ายๆวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ตอนนี้เรือเรามาทิ้งสมอที่ Port of Gibraltar เรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่นี่จินเมื่อ สิบห้าสามสิบ เนี่ย เราปีนี้ก็ เป็น ครั้งแรกครับที่เข้านี่นะสำหรับปี สองพัน ยี่สิบห้า นี่นะ เรามาจอดใกล้ ฝั่งแล้ว มีเรือมารับรอรับ น้ำมันหลายลำเลยตรงนี้นะ เราจะมารับ บังเกอร์ที่นี่ครับเป็น น้ำมัน เอ็ม จี โอ สี่ร้อย ตันนะแล้วก็เป็นพวกน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมัน หล่อลื่นเนี่ย แล้วก็เสบียงนิดหน่อย เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณประมาณสิบชั่วโมงแล้วนะ น่าจะรีบที่สุดแล้ว แล้วจากนั้นเราก็จะออก วิ่งในมหาใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะ ไปที่เมอร์ซิน ตุรกี
เอ่อ เดี๋ยวก่อนน้ำ
ถึงที่ตุรกีได้เป็นวันที่แปดครับ บรรยากาศดีๆฮะสวยๆนะภาพสวยๆภาพกว้างๆนะ เรามาครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่เป็นอ่าวครับ เป็นที่หลบคลื่นอย่างดีเลยฮะ นะมีเรือ
ร้อยสามห้า
มารอรับ บังเกอร์เยอะเลยฮะเป็นเรือ มาส่งสินค้ารับสินค้าก็มีครับมีนู่นนะมีท่าเรือคอนเทนเนอร์อยู่ฝั่งโน้นนะ เรือบางลำก็ กำลังรับ น้ำมันกันอยู่ยาซ่าวีนัส เราเจอบ่อยนะลำนี้นะยาซ่าเนี่ยนะ ลำโน้นก็ด้วยนะ ตัวเมืองอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะ เซอร์กำลังลงไปดู draft นะไปอ่าน draft นะ <laughs> ดู draft ท้ายกัน ขี่ปัญจาเดียว จาก provision เคนนี่แหละ <laughs> อ้าวไม่ใช้ GoPro แล้วเหรอ ฮะ
มีเครนจะใช้ทำไมล่ะครับ
เหรอ
มีเครนก็ใช้เครนนี่ โน่นฝั่งโน้นอ่ะค่อยใช้
<laughs> อ่าน draft ก็ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะ ไม่ต้องใช้ GoPro ครับมันอยู่ตรงเครน provision พอดีนะ ดาบท้าย
ไม่หลุดไหมแอบเข้าไหม
ว่าเรือเรา กินน้ำลึกเท่าไหร่ครับหัวท้ายดับหัวดับท้ายครับแล้วมาคำนวณว่า
แก้ผ้าไหม
น้ำหนักบรรทุกเท่าไหร่อะนะจะรับเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยเรือออกหลังจากบังเกอร์เสร็จ เรือจมไปเท่าไหร่อะปริมาณน้ำมันรับ กับที่เขา supply มาใกล้เคียงกันหรือเปล่าประมาณนี้กระดานดาบเนี่ย ตอนที่รับบังเกอร์เสร็จก็จะอ่าน draft อีกทีหนึ่งเนี่ย กำลังเล็งอยู่นะ <laughs> ลำนี้ก็เป็นเรือ แอล พี จี นะ Baltic Naval กำลังรับน้ำมันเหมือนกันนะ มาแล้ว ห้อยโหนโจทยานกันน่าดูเลยอยู่เรือนะ <laughs> กลัวก็กลัวแล้วครับแต่ เป็นไงกัน แต่ก็เรามีมาตรการนะใส่ชูชีพลงไปด้วย กำลังเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสากันนะ <laughs> เรือเราชักธงสิงคโปร์ฮะเนี่ยธงสิงคโปร์ แต่เป็นเรือสัญชาติไทยฮะ เพื่อ ความ มีมาตรฐานนะก็เลย ทำเกี่ยวกับการค้าและธุรกิจก็ ธงสิงคโปร์นี่ก็มีมาตรฐานสูงหน่อยการบริหารจัดการเรื่องสินค้าก็จะง่ายขึ้นนะ บังเกอร์ มาเฉียดเรือเราน่าจะกลับลำ
ลองลอง
ครับตอบครับ
อ่าเดี๋ยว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 เขาจะใช้เครื่องลองลงไปเก็บเครื่อง เอ่อขอด่วนขอด่วนต้องกดเรือใกล้มากเรือใกล้มากเรือด่วนเลย
โอเคครับเรือบังเกอร์ก็ กำลังจะเทียบกัน ท่อน่าจะลากไกลอยู่ฮะโน่นนะ วาล์วเขาอยู่กลางลำนะต้องลากเข้ามานี่น่าจะไกลอยู่ นี่กำลังเอาสายน้ำมันขึ้นมาต่อกับเรือเราเนี่ย เราก็ เป็น น้ำมัน gas oil low sulfur ประมาณ สี่ร้อยตันนะวันนี้จะรับที่นี่ ก็มี bunker survey ครับมาช่วยเราเนี่ย เรือ บังเกอร์บาร์ น่าจะเป็น ลูกเรือชาวฟิลิปปินส์นะ นะ
Salvamar Hamal, Salvamar Hamal, Salvamento Tarifa recibe, cambio.
ทางเรือเราก็จะส่ง engineer ครับไปวัดระดับน้ำมันที่เรือ barge นะ กับ bunker survey นะ อันนี้น่าจะวัดเสร็จแล้ว จะกลับขึ้นเรือฮะขึ้นกระเช้ามาเลยนะ <laughs> เป็น gas oil low sulfur สี่ร้อย ตันนะ วันนี้เราจะรับนะ วันนี้จะมีน้ำมันหล่อ น้ำมันหล่อลื่นด้วยฮะ น้ำมัน system oil ของเครื่องจักรใหญ่ก็ cylinder oil ประมาณ หมื่นกว่าลิตรนะ ดีไปมีคลื่นคลื่นอะไรไม่แรงเท่าไหร่นะ เป็นชาวอินเดีย bunker survey เอกสารให้ระหว่างเรือ เราใช้ถังนี่แหละผูก วิธีสืบทอดกันมาตั้งแต่นมนานนะอย่างนี้ นี่เราก็ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ต่อสายรับน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ทางเรือ bunker barge เขาก็จะให้ Emergency Stop Pump มาด้วยฮะเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน น้ำมันหกล้นก็จะได้ หยุดได้ทันกันเนี่ย เรือ bunker barge ชื่อ Naxos ทู ครับ พอร์ตจดทะเบียนลิมาซอนนะ มีเรือ หลายลำครับวิ่งเข้ามารับบังเกอร์ ในนี่ฮะเป็น เหมือนแถวเนี้ยเหมือนเป็น ปั๊มน้ำมันนะฮะก่อนที่จะวิ่ง ออกแอตแลนติก วิ่งขึ้นทะเลเหนือ หรือวิ่งเข้าไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มาแวะรับน้ำมันที่นี่ฮะเหมือน เป็นปั๊มน้ำมันเลยฮะตรงเนี้ย ยิบรอลตาร์นี่นะ เป็นของสเปนนะ วันนี้หลายขนาดเลยเกินครับ ไม่ว่าจะ discharge sludge นะ เรือขยะก็มา โอ้หลายปาร์ตี้เลย เดี๋ยวก็จะมีน้ำมันหล่อมาส่งด้วยฮะ เรือเก็บขยะ
พี่หลังพี่หลัง หัวเรืออีกเส้นพี่หลัง
เลยเส้นเหรอครับ ใช่ใช่
มารับขยะที่เรือมีเรือบริการ
โอเค
จากทางท่าเรือของกิบรอลตาร์นี่แหละ
สี่ขวาสามหกศูนย์ครับสามหกศูนย์
อ่าโอเคกันเนี่ย
ครับทราบครับสามหกศูนย์ครับ
<laughs> ชาวสเปนนะสเปน เขาเล่นกล้องกับเราเนี่ย เรือส่งขยะขึ้นบกก็ discharge sludge เขาก็จะออกใบ certificate ให้เราด้วยนะ นี่
ต้นหนครับไอ้ต้นหนนั่นเสร็จยังครับต้นหนครับ
เรือ sludge กำลังจะส่งข้อต่อมาให้เราต่อสาย ส่งน้ำมัน ขึ้นเรือเขาให้ โอ้ ฝรั่ง โคตรไวๆเดี๋ยว fuck อย่างเดียวเลยฮะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ยลูกเรือเขาก็ น่าจะเป็นพวก ฟิลิปปินส์นะฮะหรือไม่ก็อินโดนะนะ นี่ ship cook เขาจะขาย เหล้าให้ VAT หกเก้าขวดละยี่สิบดอลลาร์นะเราไม่เอาแล้วเรามีเรือเรามีอยู่แล้ว <laughs> เราเริ่มปั๊มน้ำมันมาแล้ว pressure ที่เรือบาสนะเขาบอกสี่กิโล สี่บาร์นะของเราพอดีมันไม่ขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันเป็น vacuum แล้วเนี่ย ก็จะแรงอยู่นะ flow rate อยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบ ตันต่อชั่วโมงครับเราน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกับสี่ร้อย
ที่รอจากสี่ครับ
สี่ร้อยตันนี่นะ
ตอนนี้ฝาหอยดีโอสี่ขวาไม่รั่วไม่ซึมครับผม
ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วฟิต
ครับทราบครับไม่รั่วไม่ซึมครับ
สองเมตรแปดสิบแล้ว
เข้าไปเด้อ แล้ว สองเมตรกว่าแล้ว ประมาณสองเมตร
บังเกอร์บาร์เขาก็เก็บ sample ให้เราแล้วนะ น้ำมันใสแจ๋วแล้วน่าจะใช้กับรถ
กิโลครับ
กระบะได้นะ
ดีโอสี่ขวาขึ้นมาสองเจ็ดสามครับ
ก็จะได้มาอีกตัวแล้วนะอ่า หมานห มานหมาน
Okay, these vessels are very good. I like the electronic engines, they are smart.
ปลาปลาทูปลาตัวกลมๆยาวๆ
Okay, Captain, about uh, more or less two and a half hours I will be.
ตัวใหญ่เหมือนกันครับตัวเบ้อเร่อเลย
In the morning, I think it will be okay. We will make a
พอได้กินนะ <laughs> จากบ้านมาไกลก็มาจากฟิลิปปินส์นู่นนะ
south,
หากิน ลูกเรือเขาอยู่กันทั่วโลกอะฟิลิปปินส์นะ
uh, about fourteen miles from.
ก็ได้เปรียบคนไทยครับ เขามี
Not uh, precise. I have
union ของเขาก็ ฟิลิปปินส์นะ
two plans on my head, and we will discuss all three of us.
เงินเขาก็ได้เยอะกว่าเรา ปลาก็พอได้กินเนี่ย
We will use two
เป็นปลา หางแข็งอะเนี่ยฮะเยอะแยะเลยข้างระหว่างเรือสองลำนี่นะ
Okay, please prepare, prepare your engines and come to rendezvous position
เรือชาวฟิลิปปินส์เขาก็ตกมันได้อยู่ เห็นเอามาโชว์อยู่
three five five zero and zero zero five zero zero west.
ใช้เบ็ดโศกนะเบ็ดโศก
สี่ซ้ายแปดสองศูนย์ครับแปดสองศูนย์
เยอะเลยนะแต่มันไม่ค่อยกินเบ็ดนะ แต่ถ้ามันกินตัวเดียวมันก็จะ
Three five five zero north and zero zero five zero zero west.
ไล่กินหมดเลยนะ ขึ้นมาเป็นพวงเลยที เดียว <laughs> เย็นๆนะยังไม่เสร็จเลยสินค้าไอ้รับ น้ำมันเรา
Yes, please proceed in this position and uh, stop your engine.
เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าตันนะ
Uh, I will come first to your vessel to drop uh, one cargo surveyor with his equipment.
ชั่วโมงก็น่าจะ เสร็จ เนอลำใหญ่เลย
เก้าสามแปดครับเก้าสามแปด
เขาบอก power by the Z factor
หลีขวาเอาหลีซ้ายหน่อยสักรอบก็ได้สามีให้มันลงถังถังขวาก่อน
น่าจะเป็น
โอเคครับโอเค
เชื้อเพลิงแบบ แอล เอ็น จี เปล่านะ บอก zero factor เลยฮะ power by ฮะ นี่ เรือขนาดใหญ่เลย สายการเดินเรือซิม แอล เอ็น จี อ๋อ น่าจะใช้ เชื้อเพลิงพวก แอล เอ็น จี นะก๊าซ ลิควิดธรรมชาตินะก๊าซธรรมชาตินะ มีเรือ ยอชต์นะวิ่งเข้ามาลำหนึ่ง
โอเคพี่พีทผมดีแล้ว
โอ้โหหรูมากเลย
ครับ
มีสาวแก้ผ้าอยู่ท้ายลำด้วย <laughs> เป็นน้ำมัน oil sample นะ อันนี้เราจะเก็บไว้แค่ปีเดียวครับสำหรับ sample นะ ทั้งน้ำมัน gas oil แล้วก็ แอปโป นี่เราจะคัดแยกเทลงถังไปพวกนี้นะ ของ เนี่ย sample หนึ่งต้องเก็บถึงสี่ขวดนะ สำหรับเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม โอ นะ มาโพ หลาย sample point นี้รับเมื่อวันที่สิบห้าเดือนสาม สองพันห้าร้อย สองศูนย์สองห้าครับนะ ที่อเมริกาเนี่ยน้ำมัน gas oil ส่วน sample เราจะเก็บไว้ หนึ่งปีครับส่วนเอกสารก็สองปีครับบน onboard นะ นี้ก็เป็น store สี นี้มีก็ เป็นสี ขาวสี Interlacc หกหกห้า Integrate เจ็ดสี่ศูนย์ Part A มี เอาไว้ทาแล้วครับทาสี ทาตัวเรือทากันสนิม เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเรือนะ สลังเราจัดหนักนะเที่ยวนี้นะ <laughs> บน deck เนี่ยสี สวยงามนะครับ มันเสร็จเรียบร้อยฮะ ได้ยอดตามเป้าครับ gas oil สี่ร้อย ตันนะ เราถอด ท่อออกเลยนะฮะ เหลือ น้ำมัน หล่อครับน้ำมันหล่อลื่นนะ ยังไม่มาครับพอนี่เสร็จนี่ก็จะมีเรือ น้ำมันหล่อลื่นมาส่ง ประมาณหมื่นกว่าลิตรนะ เราจะถอดท่อน้ำมัน gas oil ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะในการ ปั๊มเนี่ย รับ รับ เรือบังเกอร์บาร์จะไปแล้วกดเชือกให้เขาครับ ออกไปแล้วครับ Nexon ทู ลูกเรือฟิลิปปินส์เนี่ยเป็น officer นี่จะเป็นพวกยูเครนหรือไม่ก็โปแลนด์นะ สองสองห้าศูนย์บังเกอร์บัส away คืนเลยครับวันนี้ รับน้ำมัน System Oil Cylinder Oil เรียบร้อย ก็มีพวกจระบีครับ พวกน้ำยา โดส
มีตลอดไหม
ทางเรือบัสเขาก็จะเอาขึ้นมาให้เรา เป็นแกลลอน
พี่สามีตลอดไหม
เป็น
ตอบครับ
ถัง ยี่สิบลิตรนะฮะ
พี่ครับผมรบกวนขอเวลา stop ปั๊มกับ disconnect hose ของ system oil หน่อย ครับครับสักครู่ครับ
น่าจะหนึ่งพาเลทนะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
เรือตอนนี้เวลา ตีหนึ่งกว่าๆแล้วฮะ เสร็จนี่ก็น่าจะออกแล้ว น่าจะเดินทางต่อแล้ว อืม
ทุกคนขอให้คนเตรียมเครื่องให้เลยนะคน เดี๋ยวพอ